สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะจ๊ะ มาคลิปนี้มาต่อกัน มาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันนะคะ มากันที่วันเสาร์เหลือ2วัน วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ถูกปะโอเคไหมวันนี้อาจารย์จะทำให้เสร็จนะคะ จะพยายามทำให้เสร็จเสาร์จ๋า16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรอาจารย์ปิดเสียงก่อนนะ เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนั้นไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันคือดวงทั่วๆไปอย่างที่บอก ดูให้เป็นไกด์ไลน์ดูให้เป็นบันเทิง ดูให้เป็นขำๆดูเพราะไม่มีอะไรดูได้หมดอ่ะอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้คุณต่อสู้กับปัญหา ต่อสู้กับอุปสรรคอะไรที่ถาโถมเข้ามาในชีวิต มันเข้ามาได้ เดี๋ยวมันก็ออกไปได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเข้มแข็งอดทน อดกลั้น อดออมนะจ๊ะ <laughs> แล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ ประมาณนั้นทุกคนชีวิตตอนนี้ลำบากหมดค่ะ มีช่วงนี้โควิดระบาดป้องกันตัวเอง โดยไม่ไปในสถานที่ที่เสี่ยงนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกใส่แมสล้างมือ เพื่อจะได้ปกป้องกันตัวเราเองและคนในครอบครัวด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ จริงๆ มันน่ากลัวมากโรคนี้ มันระบาดเร็วมาก เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยตัวเราเองก่อนที่จะให้ใครมาช่วยเราใครก็ช่วยเราไม่ได้นอกจากตัวเราเองค่ะนะจ๊ะไพ่ใบแรกของคุณ1ใบเป็นพลังงานหลักแล้วก็5ใบ เจอเรื่องของการงานการเงินหรือชีวิตโดยรวมๆอาจารย์จะอ่านให้ด้วย แล้วก็ในแง่ของความรักอาจารย์ก็จะอ่านให้เน้นๆเรื่องของความรักไพ่ใบแรก สถานการณ์ของคุณ คนที่คุณรักแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตไพ่ใบแรกเป็น Queen of Cup Queen ถือถ้วย น้อยใจอะไรอยู่จ๊ะ รู้สึกน้อยใจเสียใจคิดมากคิดฟุ้งซ่านบางทีบางสิ่งบางอย่างเรื่องมันไม่เกิดก็คิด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 คุณเป็นคนเซนซิทีฟสูงในด้านของความคิด คิดไปหมดไม่ว่าใครเขาจะพูดอะไรก็ตาม คนที่ทำงานจะพูดอะไรพ่อแม่จะพูดอะไรเพื่อนจะพูดอะไร แฟนจะทำอะไร บางทีคิดมากคิดไปไกลเขาเรียกคิดไปไกลไกลเกินเหตุ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อคิดไม่อยากคุยกับใคร เป็นเวลาที่พยายามหาพื้นที่ส่วนตัวที่จะ อยู่ในเงาของตัวเองอยู่ในที่เงียบๆไม่พูดไม่คุยกับใครทั้งนั้น นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ต้องรอบคอบหน่อยอยู่ในระหว่างความสัมพันธ์ที่คลุมเครือค่ะ ไพ่ใบนี้มีความเหงาเป็นเจ้าเรือน <laughs> มันจะเหงา มันจะว้าเหวมันจะคิดมาก มันจะนอย มันจะแย่ รู้สึกแย่อยู่ในอารมณ์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดเยอะแล้วงอแงงอแงเรื่องของคู่ถ้าเกิดเขาทำอะไรให้คุณไม่ถูกใจคุณอาจจะหงุดหงิดคุณอาจจะแบบ คิดถึงใครสักคนหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้คิดนู่นคิดนี่คิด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 นะคะพับเหมือนความน้อยใจ ไพ่เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกับแฟนของตัวเองที่เขาไม่สนใจเราชอบเขาแต่เขาไม่ใส่ใจเขาไม่ใยดีเขาไม่ตอบสนองความรู้สึกของเรานะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเป็น The Empress ทีเดียวนะคะโอ้มีความพร้อมบริบูรณ์ระวังเรื่องของบางคนนะคะระวังเรื่องของความThe Empress เป็นไพ่ของราชินีจักรพรรดิเพราะฉะนั้น คนที่ถือไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่จะมีพื้นฐานชีวิตที่ ในอนาคตถ้ายิ่งแก่ยิ่งรวยเป็นคุณนายชี้นิ้วสั่งเลยทีเดียว The Empress เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นที่ดีเป็นผู้หญิงแห่งเพศแม่เป็นเพศแม่คือคนที่เป็นแม่เนาะจะดูแลคนอื่นได้ดีคอยใส่ใจห่วงใยดูแลคนนู้นคนนั้นคนนี้ใส่ใจทุกเรื่องบางทีความใส่ใจมากไปเนี่ยก็ต้องถามคนที่เขา ห่วงคนอื่นมากเกินไปใส่ใจเขามากเกินไปมันอาจจะเป็นความจุกจิกจู้จี้ก็ได้เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ต้องถามเขาว่าเขาชอบหรือเปล่าด้วยนะความรักความใส่ใจมันเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าการแสดงออกนั้นถ้ามากอะไรก็แล้วแต่ถ้ามากเกินไปมันก็จะไม่ดี Judgment Strength แล้วก็ Page of Wands แล้วก็ King of Wands มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอยากจะยึดติดกับจิตใจมีบางสิ่งบางอย่างที่ใจคุณอยากหลุดพ้นและอดทนพยายามอดทนเฝ้ารอรอให้เขาหันกลับมามองรอให้เขาเห็นคุณค่าหรือเปล่า หรือรอให้เขาปรับตัวปรับใจอย่างเช่นที่เราปรับบ้างไม่ใช่เราจะปรับความรู้สึกนั้นคนเดียวอาจารย์บอกไหมว่าวันนี้วันอะไร <laughs> อ่านมาเยอะแล้วโอเค วันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์นะจ๊ะอ่านของคนวันเสาร์บอกหรือเปล่าไม่รู้อาจารย์ก็แก่แล้วเนาะ ประมาณนั้นไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองใครเขาอยู่คุณมีความรู้สึกความต้องการตอนนี้อยากได้อะไรมีความรู้สึกว่าจะมุ่งมั่นมุ่งหน้าไปให้ถึงอยากได้แล้วต้องได้พยายามจะโฟกัสให้ได้ไปแอบสืบแอบส่องเฝ้ามองใครเขาอยู่มันมีไพ่ของเด็ก มีเด็กมาจีบเหรอจ๊ะหนูจ๋าสาวเด็กมาเตาะเหรอจ๊ะพยายามทำใจกับความสัมพันธ์ค่ะ balance ทำใจแล้วก็หยุดนิ่งในเมื่อคุณก็คิดเองได้ว่าถ้าเกิดในเมื่อคุณใส่ใจสนใจห่วงใยดูแลแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ คุณก็จะไม่ทำแล้วทำมามากแล้วเบื่อกับการที่ต้องทำแล้วเบื่อกับการใส่ใจคนอื่นแล้วฉันก็มีดีนะฉันก็มี9ถ้วยฉันอาจไพ่ใบนี้อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เป็นหญิงรักหญิงชายรักชายคุณค่อนข้างมีตัวเลือกเยอะนะใช้เยอะตัวเลือกเยอะมีความขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กป่ะเวลาอยากจ่ายก็จ่ายแต่เวลาบทจะงกขึ้นมาก็งกเหลือเกินด้วยเป็นคนหวงของของตัวเองเพราะฉะนั้นบางทีเรา control ใจของเราไม่ได้ที่จะไม่ให้หวงไม่ให้หึงของของเรามันก็สร้างความทุกข์เพราะฉะนั้นก็พยายาม <coughs> คุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศีสิงห์เมษมีน เมษมีนกรกฎ รักทางไกลรักของคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมรักที่มีความแตกต่างมีความดื้อรั้นมีความมุ่งมั่นเราอาจจะมั่นใจว่าสิ่งที่เราคิดถูกต้องแต่คนอีกคนนึงเขาอาจจะมองว่ารักนี้ไม่ถูกต้องก็ได้คุณเป็น The Empress เขาเป็น The Emperor เพราะฉะนั้น เขาก็ไม่ยอมคุณเหมือนกันนะถ้าคุณจะเอาเขาอยู่ก็ต้องเอาอยู่ด้วยความที่เขาเกรงใจคุณเพราะเขารักคุณนะ The Empress คนที่คุณรักรู้สึกยังไง The Moon เขาไม่มั่นใจไม่รู้ว่ามันจะปลอดภัยกับความสัมพันธ์นี้ไหม The Moon คือความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจการแทงข้างหลังหรือว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่สามารถไปกันได้ไหม มันเริ่มจะไม่แน่ใจในความสัมพันธ์แล้ว The Moon เป็นไพ่ที่เกิดความรังเลมีความไม่สบายใจนะคะมีความสับสนในใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ของเราไหมแรกๆใช่พอต่อไปมันเริ่มจะไม่ใช่นะคะมีความอึดอัดอยู่ในวังวนแห่งความ บางทีอ่ะเขาก็อาจจะไม่อยากพูดตรงๆกับคุณก็ได้คนคนนี้ The Emperor หรือว่าเขาพูดตรงๆมาแล้วต่างคนต่างแรงใส่กันทุกอย่างมันก็เลยเดินจากไป คนคนนี้ใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะคะการเดินจากมานั่นนะเขาก็ยังคิดถึงอยู่นะถามว่าเขายังคิดถึงไหมเขาคิดถึง Two of Cups Love Love ไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งจิตใจที่ตรงกันรักกันชอบกันแต่จิตใจของความรักรักกันชอบกันก็จริงแต่ในเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของไลฟ์สไตล์อาจจะต่างกันมองแล้วความรักในโลกของความเป็นจริงมีความรักอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเหตุมีผลด้วยนะจ๊ะไม่ใช่ตาบอดหูหนวกรักเขาชอบใครเขาเป็นยังไงก็จะรักประมาณนั้นเพราะเขาคนนี้เป็นคนที่เป็น Queen of Swords เป็นคนแข็งนอกอ่อนในนะถ้าพูดจาดีๆหวานๆถ้าไม่ใช่ความเกรี้ยวกราดใส่กันนั้น มันก็ยังจะไปได้อยู่เพราะมีความรักเป็นทุนเดิม แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตมีใครมีครอบครัวแล้วจ๊ะมีลูก2คนด้วยไปโฟกัสกับครอบครัว รักนี้ต้องมีอิสระ รักนี้ต้องให้อิสระในความคิดให้อิสระในการกระทำให้อิสระเสรีในทุกๆเรื่องไม่ใช่มีรักแล้วทำให้ปวดใจมีรักแล้วทำให้เป็นทุกข์ใครคนหนึ่งมีเจ้าของแล้วคะเสาจ๋าสามดาบความเจ็บความเหนื่อยล้าความทุกข์กายทุกข์ใจที่ได้รับมา มันแทนที่ใครไม่ได้จริงๆนะ อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาเป็นคนเจ้าชู้คุณไม่รู้หรือยังไงจ๊ะ คนคนนี้เป็นคนที่คนเข้าหาเยอะเป็นคนเจ้าชู้เขามองว่าสามถ้วยคุณมีคนอื่นหรือคุณมีเจ้าของหรือว่าเขามีเจ้าของแล้วคะสามถ้วยเป็นลักษณะของ third party ไหมอาจารย์จะอ่านว่า third party นั่นแหละเพราะมันมี6มันมี10ถ้วยด้วยเพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้มันมี third party มีซ้อนแน่นอนมีซ้อน1ซ้อน2ซ้อน3แน่นอนเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม เขามองว่าเขารอคุณอยู่นะจริงๆอ่ะเขาก็ชอบคุณมากๆเหมือนกันแต่การชอบคุณนั้นเขาก็จะถือใครบางคนไว้ด้วยเขาจะถือไว้สองคนนะเขาไม่เลือกโอเคว่าเขาไม่เลือกเขาไม่เลือกเขาจะเอาเก็บไว้ เก็บไว้ทั้งสองคนเลยประมาณนั้นคุณล่ะ คุณเหนื่อยคุณอยากจะพักกับสิ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้คุณ เหนื่อยล้าเบื่อเซ็ง วุ่นวายใจตัวเองคุณอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างคุณอยากจะง้อเขาหรอคะ คุณกำลังหาทางออกให้กับชีวิตคุณอยู่บางทีอยากไปบวชไปถือศีลไปกินเจไปทำบุญอยากอยู่เงียบๆเพื่อตัดสินใจให้ถ่องแท้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันควรจะไปต่อไหม หรือว่ามันควรจะแยกจากกันไปหรือว่าคุณสิ่งที่คุณผ่านมานั้นคุณได้อะไรกับความสัมพันธ์นั้นบ้างถ้า แต่คิดแล้วคิดอีกเหนื่อยอยากพักอยากเบรก อยากหยุดนิ่งอยากคิดแต่ใจลึกๆของคุณยังอยากได้โอกาสนั้นที่จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ อ่ะ ในบางคนนะคะในบางคนที่เลิกกันไปแล้วในบางคนที่เลิกกันไปแล้วในบางคนที่ไม่พูดไม่คุยไม่ นิ่งๆเฉยๆใส่กันนั้นสาวจ๋ามีโอกาสที่จะกลับมา พูดคุย กันได้ไหมพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ไหม มองก่อนว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไปได้เพราะอะไรใครคนหนึ่งถ้ามีครอบครัวต่อให้ดันทุรังไป มันก็ช้ำใจอยู่ดี ยังต่อให้ยังอยากมีไว้ก็ยากต่อการที่จะพัฒนาถามว่ากลับมาได้ไหมได้นะได้แต่คุณยอมรับได้ไหมที่ใครบางคนมีครอบครัวคุณจะยอมไปเป็นบุคคลที่3ของใครหรือจะให้ใครมาเป็นบุคคลที่3ของคุณแต่มีคนมองว่าครอบครัวรักนี้บางคนพยายามที่จะรักษาไว้ในสถานะของการเป็นครอบครัว เขามองถึงครอบครัวเป็นหลักหรือคุณมองถึงครอบครัวเป็นหลักคะต่อให้เลือกก็ไม่เลือกเขามีคนใหม่ไปหรือยังคะ เขามีคนใหม่ไปหรือยัง เขามีคนใหม่ไปหรือยังคะคุณอาจจะคุยกับคนที่เกิดราศี เดี๋ยวนะราศีกัน ราธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เขามีคนใหม่หรือเปล่าเขามีคนที่ เขาอยากได้ความรักที่เป็นความรักที่มั่นคงค่ะ เขาอยากให้เป็นความรักหมายถึงความรักที่อยู่ตรงนี้เป็นรักระยะยาวๆเจ็บสามดาบ มี เขามีเด็กมาจีบเหรอคะมีเด็กเข้ามานะ เขาหรือคุณมีเด็กเข้ามา คุณล่ะมีคนใหม่หรือยัง Two of Cup ความรักนี้มีเงินมีทองมีผลประโยชน์ Two of Cup ว้าวว้าวว้าว คุณมีคนเข้ามาค่ะ คุณจะมีคนเข้ามา มีคนเก่าก็คนใหม่ กลับมาแน่ๆ แต่คุณรู้สึกเบื่อหน่าย เซ็ง แล้วก็พยายามไปโฟกัสกับงานที่คุณทำ เบื่อกับงานถึงจะต้องทำงานก็เบื่อหน่าย ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง เขาฝากบอกได้เขาฝากบอกว่า เขาเครียดเขาเหนื่อย เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่การเริ่มต้นใหม่นั้นให้คุณฟังเขาด้วย เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณฟังเหตุฟังผลในสิ่งที่เป็นด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรทั้งนั้นเหตุผลเป็นสิ่งสำคัญ คุณล่ะ คุณบอกว่าคุณรักเขาค่ะ คุณอยากให้เขากลับมาหรือคุณจะกลับไปหาเขาถึงแม้มันจะยากลำบาก คุณจะปรับตัวปรับใจ คุณยอมอยู่ในเงามืดเหรอคะ ยอมเจ็บคุณก็ยอม ขอให้เขาอย่าจากไปเหรอคะ ไม่รู้นะไพ่มันบอกแบบนั้น ขอดูไพ่แนะนำไพ่แนะนำบอกว่าการเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การจบจากสิ่งเดิมๆ การตัดสินใจให้ดีและคิดให้ดีในความสัมพันธ์นี้ อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บ เปิดไพ่เป็น Queen of Cup ป้ามันจะบังเอิญไปไหม ปิดก็เป็น Queen of Cup อะ แปลกจัง จริงๆ คุณไม่อยากเลิกกับความสัมพันธ์นี้จริงๆหรอกนะ อาจารย์มองว่าในไพ่คุณไม่ได้อยากเลิก คุณแค่น้อยใจในสิ่งที่เป็น เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญ หรือมันอาจจะมีปัญหาที่เข้ามาถาโถมกัน จริง ๆ มันไม่ได้อยากเลิกหรอกแค่ความน้อยใจ น้อยใจกับอะไร มันความน้อยใจมันประดังประเดเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าอยากจบจากทุกอย่าง เพราะฉะนั้นลองตองเดๆอยากจบจริง ๆ หรือแค่น้อยใจแล้วให้อยากให้เขาง้อ และสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในความทุกข์แบบนี้ คุณอยากเป็นอยู่แบบนี้จริง ๆ หรือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวอะไรมาค่ะ @afe0329y เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ